เมื่อมันขัดต่อรัฐธรรมนูญ หมวดความมั่นคงมันก็แก้ไม่ได้ และที่ผ่านมาไอ้ปลุกม็อบขึ้นมาล่ะ โดนคุกโดนตารางโดนคดีไปจนเป็นจำนวนมาก ประเด็นที่น่าสนใจคือใครจะเป็นคนรับผิดชอบธนาธร ปิยบุตรหรือช่อ หรือเจี๊ยบ จะเป็นคนรับผิดชอบกับกรณีที่ม็อบ3นิ้วติดคุกติดตาราง อดอาหารประท้วงได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเรื่องนี้น่าสนใจมากกว่า สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรา 112นะปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหวของม็อบ3นิ้วอดอาหารประท้วงต้องการให้มีการแก้ไขมาตรา 112 มีการปล่อยเพื่อนเรานะมีการไปเรียกร้องพรรคก้าวไกลให้แก้มาตรา 112 และแสดงจุดยืนให้ชัดเจน ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
คณะราษฎรยกเลิก 112 ซึ่งเรามีความชัดเจนว่าเราต้องการยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 อันนี้เป็นความมุ่งมั่นของพวกเรานะคะแล้วก็วันนี้เราอยากจะฟังจากหัวหน้าพรรค นะว่าการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 และพูดถึงมาตรา 116 ด้วยว่าทิศทางของพรรคก้าวไกลอะค่ะจะแก้ไขยังไงแล้วก็มีทิศทางยังไงอะค่ะ
ในเรื่องของมาตรา 112 แล้วก็มาตรา 116 นะครับพรรคก้าวไกลก็แก้ไปตั้งแต่กุมภาพันธ์ 2564 แล้วก็ต้องเรียนพี่น้องตรงนี้ว่า มุมมองของเราเนี่ยการแก้ไขม.112 กับการยกเลิก 112 ไม่ได้เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน การแก้ไขม.112 กับการยกเลิกม.112 ไม่ได้เป็นสิ่งที่ตรงข้ามกัน สิ่งที่ต้องการที่จะแก้ไขก็คือเรื่องของโทษที่ไม่ได้รับสัดส่วนโทษที่มากเกินไป อันที่สองก็คือการเป็นเครื่องมือทางการเมืองให้คนที่สวมเสื้อจงรักภักดีมารังแกคนที่เห็นต่างทางการเมือง
ถอยก็ได้ไหมคะ
ได้ ศาลมีความเป็นอิสระจริงหรือไม่นะคะ ในการและคำถามคำถามที่ถามไปแล้วโฆษกศาลยุติธรรมที่มาตอบไม่เคยตอบคำถามดิฉันถามว่าเคยมีปรากฏการณ์หรือไม่ที่ผู้พิพากษาเป็นคนขอยื่นไต่สวนเพื่อถอนประกันด้วยตัวเอง
โอเคไหมโอเคนะโอเคนะโอเคขอบคุณครับ
โดยที่ไม่มีผู้ใดร้องขอปกติการไต่ถอนเพื่อถอนประกันนะคะไต่สวนเพื่อถอนประกัน จะต้องมีพนักงานอัยการหรือพนักงานสอบสวนเป็นผู้ร้องขอให้ศาลไต่สวนนะคะ แต่กรณีของน้องเกตใบปอนะคะคุณนัทวันและแบมเป็นกรณีที่ผู้พิพากษาเป็นคนขอไต่สวนด้วยตัวเอง ประเด็นนี้นะคะไม่เคยมีปรากฏมาก่อนนะคะ ในกระบวนการกฎหมายของไทยจะถามคำถามสั้นๆนะคะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผู้พิพากษาทำการไต่สวนถอนประกันด้วยตัวเองทำให้มีคำถามนะคะถึงความเป็นอิสระถึงการถูกแทรกแซงจากผู้บริหารศาลหรือไม่อย่างไรนะคะช่วยตอบให้ประชาชน
สงสารสงสาร
ได้เข้าใจได้ไขข้องใจตรงนี้ด้วยนะคะ ว่าถ้าเคยทำมาก่อนเคยทำในกรณีไหนมาบ้างนะคะแต่เท่าที่ดิฉันทราบมานะคะ และก็ทั้งผู้พิพากษาเองก็มีความอึดอัดไม่สบายใจ แต่เขาไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะพูดได้ก็ฝากให้ดิฉันมาพูดแทนค่ะ นะคะคำถามสั้นๆนะคะ ไม่ทราบว่าท่านจะสามารถตอบในวันนี้ได้เลยหรือไม่คะ
ก็ ตัวบุ้งเองนะคะ บุ้งเป็นลูกสาวของผู้พิพากษา เติบโตมาจากการที่ วิ่งเล่น ในศาลนะคะ แล้วก็ถูกครอบครัวสั่งสอนมาโดยตลอดว่า ศาลเนี่ยจะต้องเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับประชาชน ถ้าวันหนึ่งศาลไม่
ข้อเสนอนะฮะเพื่อยื่นให้แก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลที่มีการยื่นโดยคราวนี้ก็มีการโพสต์โดยเจี๊ยบก้าวไกลบอกว่า 1 ไม่มีโทษขั้นต่ำ0ถึงไม่เกิน1ปี สำหรับคิงนะเขาพูดอย่างนั้นนะเจี๊ยบก้าวไกลนะอมรรัตน์0ถึงไม่เกิน6เดือนสำหรับควีนรัชทายาท และก็ผู้สำเร็จราชการ 2. ให้สำนักพระราชวังเป็นคนยื่นฟ้องเอง 3. มีบทยกเว้นโทษถ้าเป็นการวิจารณ์โดยสุจริต นะครับ ปรากฏว่าเจี๊ยบก้าวไกลได้โพสต์ข้อความว่าร่างแก้ไขมาตรา 112 ที่พรรคก้าวไกลยื่นต่อสภา ผู้แทนราษฎรไปแล้วเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 แต่ประธานรัฐสภาไม่บรรจุเข้าวาระที่ประชุมโดยอ้างว่ามีเนื้อหาขัดต่อ รัฐธรรมนูญมาตรา 6 หมวด ของความมั่นคง นะครับคุณสวนทราบไหมฮะ รัฐธรรมนูญมาตรา 6 หมวดความมั่นคงระบุไว้ว่าอย่างไร มาตรา 6 นะครับองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใด จะล่วงละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆก็มิได้ นะฮะ ชัดเจนนะฮะ นั่นคือสิ่งที่เกียบก้าวไกล เพิ่งมาโพสต์ ตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมา การเคลื่อนไหวของม็อบ3นิ้ว ที่ปรากฏว่าสุดท้ายผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลัง กลับกลายเป็นพรรคก้าวไกลและอนาคตใหม่ สิ่งที่ตามมามีคนติดคุกนะครับ ติดตาราง ถูกดำเนินคดีไปแล้วไม่ต่ำกว่า500คดีมีคนได้รับบาดเจ็บจากการชุมนุมประท้วง นะครับพิการจำนวนมาก เพื่อเรียกร้องให้มีการแก้ไขมาตรา 112 มีการบุก ทำเนียบรัฐบาลมีการบุกสภาผู้แทนราษฎร มีการบุก บ้านพักนายกรัฐมนตรี มีการบุกพระบรมมหาราชวัง โดย กลุ่มนักการเมือง พรรคการเมืองที่สนับสนุนให้มีการแก้ไขมาตรา 112 วันนี้โป๊ะแตกเลย สรุป แก้ไม่ได้ นะเพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญ เป็นไงฮะ สรุป การเรียกร้องดังกล่าวใครได้ประโยชน์พรรคการเมือง นักการเมืองประชาชนได้ประโยชน์อะไรไหมประชาชนได้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลย ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะครับและก็เพิ่งมาแบไต นะบอกว่ามันแก้ไม่ได้เพราะขัดต่อรัฐธรรมนูญ นั่นหมายความว่าจะต้องทำไงก่อนที่ให้แก้ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญก่อน นะและสภาก็ไม่ให้แก้ด้วย เพราะมันขัดต่อรัฐธรรมนูญมันทำไม่ได้ เขาก็ไม่บรรจุเข้าเป็นวาระ ส่วนมีการเรียกร้องว่าให้มีโทษหนักขึ้น ก็แก้ไม่ได้ เพราะมันขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะ ถ้าบรรจุเข้าเป็นวาระก็เสี่ยงจะถูกเอาผิด นะตามกฎหมายอีก สิ่งเหล่านี้ก็เป็นบทเรียนนะสุดท้าย เด็ก เยาวชน เป็นเพียงเครื่องมือทางการเมือง ของนักการเมือง ของพรรคการเมือง เพื่อให้มีอำนาจ ในการปกครองสูงสุด อ้างว่า แรกๆก็จะให้มีการยกเลิกคราวนี้บอกว่าให้ลดโทษเบาลงมาหน่อย พอลดโทษเบามาหน่อยเสร็จว่าโอ้พระยุรญาตก็ลดโทษเบามาหน่อยให้สำนักพระราชวังเป็นผู้แจ้งความไม่ใช่ใครๆก็แจ้งความได้ซึ่งผมเรียนหลายครั้งฮะมาตรา 112 เนี่ย ใครไปร้องก็ได้ ร้องเสร็จเรียบร้อยสิ่งที่ตามมาเขาจะให้พนักงานสอบสวนอัยการและหน่วยงานของรัฐเป็นผู้พิจารณาและส่งให้คณะกรรมการนะ เป็นผู้พิจารณาและคนที่ตัดสินใจคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและตอนหลังก็ย้ายมาเป็นอัยการสูงสุดเป็นผู้ตัดสินใจว่าจะดำเนินคดีตามมาตรา112หรือไม่ ไม่ใช่ว่าจู่ๆว่าจะแจ้งใครก็แจ้งได้ผิดเลยไปเขาไปแจ้งความแล้วผิดเลยไม่ใช่ มีกระบวนการทางกฎหมาย พอมีกระบวนการทางกฎหมายในการตรวจสอบเป็นระยะระยะระยะ มีขั้นตอน คราวนี้ พรรคก้าวไกลเสนอไปต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นคู่ขัดแย้งกับผู้ที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์เอง นะแต่อันนั้นแหละเป็นตัวแปรที่คนวิพากษ์วิจารณ์กันแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า เมื่อมันขัดต่อรัฐธรรมนูญ หมดความมั่นคงมันก็แก้ไม่ได้ และที่ผ่านมาไอ้ปลุกม็อบขึ้นมาล่ะ โดนคุกโดนตารางโดนคดีไปจนเป็นจำนวนมาก ประเด็นที่น่าสนใจคือใครจะเป็นคนรับผิดชอบธนาธร ปิยบุตรหรือช่อ หรือเจี๊ยบ จะเป็นคนรับผิดชอบกับกรณีที่ม็อบ3นิ้วติดคุกติดตาราง อดอาหารประท้วงได้รับบาดเจ็บจำนวนมากเรื่องนี้น่าสนใจมากกว่า ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป Kick.